อ่าพี่น้อง เลิกงานมาครับเลิกงานหกโมงก็มาใส่เบ็ดกันคือเก่าครับพี่น้อง อยู่ไส้เดือน อยู่นะคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็มาใส่กับพี่ต้นเหมือนเดิมครับ เลิกงานมาก็พากันใส่เบ็ดครับ อืมเอามาแบตมาด้วย อยู่นะคือเก่าครับพี่น้อง เออ ใส่เล่นๆไป พี่น้อง อืม บรรยากาศดีครับ อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง อ่า ก็ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เพิ่งใส่เสร็จครับ พี่ต้นใกล้เสร็จหรือยังครับพี่ต้น ใกล้เสร็จหรือยังครับ อ๋อเหลืออีกสิบคันอีก อ่าใส่เบ็ดเสร็จก็จะไปนั่งพักที่กระท่อมทุ่งนา ก็ รอมาดูอีกรอบดึก อืมอะไรดึงเร็วจัง รอชมนะครับ สิมานมาเนาะวันนี้เฮ้า อ่าอยู่นาคือเก่าเด้อครับพี่น้องอืม อ่ากำลังเดินกลับครับติดแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุก ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่อยู่นะ โอ้ อึ๊บอืม นี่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  โอเค ไซส์ใหญ่อยู่ครับปลาดุกครับ หนึ่งแต้มแล้วครับ ใส่เสร็จแล้วเดินกลับ อ่ะทีนี้แล้วครับ กำลังจะเดินกลับ ปลาดุกตัวน้อย อืม อืมโอ้หลุดพอดีเลย